สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ถ้าให้ไม่เป็นใต้คอมเมนต์เลยค่ะทุกคนค่ะสามารถ support ชากาแฟขนมกับแม่หมอได้เลยนะคะนะคะแล้วก็ add ไลน์มาบอกด้วยนะคะทุกคนค่ะแม่หมอจะให้ของเล็กๆน้อยๆตอบคืนค่ะมาค่ะเช้านี้เป็นวันพระใช่ไหมคะทุกคนเรารู้สึกว่าคะเหล่าภพภูมิที่เป็นเด็กเขาอยากจะมาสื่อสารกับคุณเราไม่รู้หรอกว่าเขาอยากสื่อสารอะไรเขาเป็นเด็กแบบไหนนั่นเองนะคะแต่เรารู้ว่า เรารู้สึกมากๆเลยว่ามีเหล่าวิญญาณเด็กอาจจะเป็นกุมารทองหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อะไรก็ตามเรายังไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเขาอยากมาสื่อสารกับคุณเราไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นใครแต่เรารู้สึกว่าเขาอยากมาสื่อสารกับคุณในเดือนแห่งความรักนี่แหละค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะนะคะเรานะคะภพภูมิที่เป็นเด็กนะคะเหล่าภพภูมิที่เป็นเด็กเขาต้องการสื่อสารกับคุณนั่นเองค่ะแล้วเขาอยากสื่อสารกับคุณในเรื่องใดนั่นเองนะคะนะคะเขาเป็นเด็กแบบไหนนั่นเองนะคะที่จะมาสื่อสารกับคุณนะคะมาค่ะนะคะเหล่าภพภูมิที่เป็นเด็กต้องการสื่อสารกับคุณใช่หรือไม่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ออกมาถ้าใช่ก็ขอให้ออกมา ทุกคนนะคะโอ้ ทุกคน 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 คุณรู้ไหมว่าไพ่นี้หมายถึงอะไร Queen of Cup และก็ Queen of Cup และก็ King of Cup คนที่ ไพ่คลิปนี้สำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ไพ่คลิปนี้สำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เท่านั้นค่ะ นะคะเพราะ King of Cup ตัวแทนของผู้เป็นพ่อ Queen of Cup ตัวแทนของผู้เป็นแม่ทุกคนเราสับไพ่แล้วทุกคนดูนะ เราสับไพ่แล้วทุกคน ทุกคน เราถึงอึ้งเราถึงเงียบไงนี่คือ King of Cup และก็ Queen of Cup คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่มีจิตสัมพันธ์กับเด็กน้อยนะคะเราไม่รู้หรอกว่านะคะเป็นใครแต่พลังงานที่มานี้คือพลังงานพ่อกับแม่นั่นเองถ้าคุณคิดว่าเป็นคลิปของคุณคุณฟังต่อไปแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่คลิปของคุณปัดผ่านนะคะเพราะเรารู้เลยว่าโอ้โหทุกคน King of Cup ตัวแทนของพ่อกับแม่นั่นเองนะคะ King of Cup ความสุขนะคะคุณกำลัง นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบว่ากุมารทองหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะคะ แต่เรารู้ว่าเหล่าภพภูมิที่เป็นเด็กเขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่เรารู้ว่าเขาต้องการติดต่อสื่อสารกับคนที่มีอายุ สี่สิบสามสิบ ปีขึ้นไป ที่เป็นพ่อที่เป็นแม่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ และในเวลานี้แม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วงเวลานี้ในสายตาของเขามองคุณเป็นอย่างไรคะ วิทุกคน King of Swords นะคะ เขามองคุณว่านะคะ นี่คือเขาต้องการมาติดต่อเด็กน้อย ต้องการมาติดต่อ กับคุณโดยตรง มาสื่อสารกับคุณโดยตรงเลยนะคะ นี่คือเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยนะคะ เป็นเด็กผู้ชายและก็เด็กผู้หญิงมาติดต่อสื่อสารมาแบบเร่งด่วนเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะวันนี้พญายมไม่ทำงานนะคะ พญายมพญามัจจุราชอะไรก็ไม่ทำงานนะคะ ถ้าเป็นวันพระนะคะ ทุกคน แล้ว แล้วไม่ แล้ว แล้ว แล้วพวกเราภพภูมิออกมา เมื่อถึงเวลาเขาจะกลับไปเองค่ะ เขาจะรู้หน้าที่ของเขาเหมือนเราไปทำงานแล้วก็กลับบ้านอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทุกคนนะคะ นี่คือน้องเขามาบอกโดยด่วนเลยค่ะ สิ่งที่เขามาบอกคุณ นั่นเองเขามองคุณอยู่นะคะ แล้วเขาต้องการติดต่อสื่อสารกับคุณแบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะ เขาต้องการสื่อสารเรื่องอะไรคะนะคะ เรื่องอะไรคะ ความผิดหวังเสียใจ ห้าถ้วย นะคะ เขารู้สึกว่าผิดหวังเสียใจที่คุณไม่ได้ระลึกถึงเขาเลย เวลาทำบุญทำทานนั่นเองนะคะ เวลาคุณกรวดน้ำหรือทำบุญทำทาน เขารู้สึกว่าทำไมคุณทำบุญทำทาน แล้วคุณระลึกถึงแต่คนอื่น แต่คุณไม่ได้ระลึกถึงเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ห้าถ้วยนะคะ นะคะ เว- เวลาคุณทำบุญทำทานนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระลึกถึงเขา ถามว่าเขายังไปผุดไปเกิดไหมเขายังไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะคะ ทุกคน เพราะว่าบางคนยังทำไม่ถูกนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ บางคนยังทำไม่ถูกนะนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเขารู้สึกเสียใจนะคะ ในสิ่งที่พวกคุณมองข้ามเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ นะคะ King of Swords นะคะ King of Swords ถามว่าเขารู้สึกแค้นคุณไหม เขาก็รู้สึกแค้น แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แค้นอะไรนักหนา King of Swords นะคะ เขามาบอกคุณ เขาต้องการความยุติธรรมนะคะ เห็นค้อนไหมคะ ค้อนอยู่ข้างบน แล้วก็ดาบเขาต้องการความยุติธรรมครั้งนี้ เขามาบอกคุณอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้คุณได้ทำได้ถูกต้องนั่นเอง แล้วเขาจะได้ไปสู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ให้คุณทำวิธีให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ แล้วก็ระลึกถึงเขา แล้วเขาจะได้ไปอยู่ในภพภูมิของเขาที่ถูกต้อง ไม่มีบ่วงเวรบ่วงกรรม เขาจะได้ไปอยู่ในภพภูมิในโลกแห่งวิญญาณที่ดีของเขานั่นเองนะคะ เขาอยากมีเสื้อผ้าใส่ เขาอยากมีม้า อยากมีอะไรตามที่เขาปรารถนา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน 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 ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ขอแม่หมออึ้งแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายน้องจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ นี่คือเขามาบอกเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เขามาบอกเป็นครั้งสุดท้ายมาบอกคุณพ่อคุณแม่เขานะคะ หรือคุณที่มีจิตสัมพันธ์กับเขานั่นแหละค่ะนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ เราบอกเลยเขานะคะ มาบอกคุณเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว และคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาหรือมีส่วน มีส่วนที่นะคะ ได้ผูกพันกับเขา ถ้าคุณเข้ามาดู random นี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน เพราะนะคะ ไพ่ random นี้นะคะ จงใจให้คุณได้รับรู้ คุณอาจจะไม่ได้ทำ แต่ว่าญาติคุณอาจจะทำ หรือว่านะคะ ใครก็ได้นะคะ คุณต้องมีส่วนเกี่ยวพันกับคลิปนี้แน่นอน ถ้าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวพัน คุณจะไม่ได้ดูคลิปนี้ และคุณเห็นไหมคะ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหมคะ ที่เราตกใจ King of Swords Queen of Swords King of Cup Queen of Cup คุณเห็นไหม ทั้งที่เราสับไพ่เราพูดแล้วเราก็สับไพ่เรารูดก็สับไพ่ แล้วไพ่จะออกมาแบบนี้ โอ้โห ทุกคน ไม่ว่าน้องจะเป็นผู้ชายหรือน้องเป็นผู้หญิงนะคะ น้องมาทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ และเขาบอกว่าเขาก็อยากไปผุดไปเกิด เขายังไม่ได้ไปผุดไปเกิด เขายังไม่ได้ไปอยู่ในภพภูมิที่เขาปรารถนานั่นเองค่ะ และนี่เป็นครั้งสุดท้ายให้คุณทำให้ถูก ทำให้ถูกคืออะไร คุณซื้อตุ๊กตาที่เป็นรูปผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะคุณไม่รู้ว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้ซื้อตุ๊กตาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เวลาไปทำสังฆทานนะคะ แล้วก็เอ่ยชื่อเขา ตั้งชื่อให้เขาเรียบร้อย เวลาตกฟากที่คุณไปทำแท้งนั่นแหละค่ะ หรือว่าที่มีส่วนเกี่ยวพัน แล้วก็ซื้อชุดให้เขานะคะ เขาโตแล้วนะคะ ให้คุณแล้วก็ นะคะ ไปถวายที่เราบอกแล้วนะคะ เราเคยโพสต์ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โบสถ์นะคะ ที่มีอายุร้อยปีขึ้นไป ต้องมีรูปผู้ชายตุ๊กตาผู้ชายหรือผู้หญิงเท่านั้นนะคะ แล้วก็นำตุ๊กตาผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไปทำสังฆทาน จากนั้นเผา เผาค่ะ เผาตุ๊กตาผู้หญิงผู้ชายตัวแทนของเขานั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็เอ่ยชื่อเขาซะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้จบนะคะ เขาเรียกว่าชาปนกิจนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ สิ่งที่เขามาบอกนี่เป็นการชาปนกิจเขานั่นเอง อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่แม่หมอคลิปที่ที่ผ่านมาเคยทำแล้วแหละปีที่แล้ว แต่ไม่ได้บอกว่าให้ทำชาปนกิจ แล้วน้องเขาต้องการสื่อสารว่าให้คุณทำชาปนกิจให้เขาด้วย เป็นรูปผู้ชายหรือผู้หญิง เอาสองตุ๊กตาสองอันนะคะ เป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงด้วย นั่นเอง แล้วก็ชาปนกิจเขานะคะ พอทำพิธีเสร็จชาปนกิจ เดี๋ยวแม่หมอจะแนบโพสต์ไว้ให้นะคะ ว่าทำอย่างไรนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณ คุณอาจจะทำเขาโดยไม่ตั้งใจนะคะ เห็นไหม เห็นคมมีดไหมคะ เห็นมีดไหมคะ คุณอาจจะทำเขาโดยไม่ตั้งใจ เขาก็ไม่ได้โกรธคุณ แต่เขาจะมาสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าเขาต้องการไปผุดไปเกิด คุณเห็นไหม สิบดาบ หมดเวรหมดกรรม เขาต้องการจบเวรจบกรรมกับคุณตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ แต่เวลาคุณทำคุณจะต้องไปทำในวันเสาร์หรือวันพุธนะคะ วันพุธวันไหนก็ได้ที่เป็นวันพุธนะคะ แล้วเราจะบอกวิธีให้คุณไปดูในโพสต์นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าวิธีทำทำแบบไหน นั่นเองนะคะ ตุ๊กตาผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ซื้อชุดไปด้วย นั่นเองแล้วก็เอ่ยชื่อเขาตามที่ในโพสต์เลยนะคะ และเขาจะได้ไปผุดไปเกิดทำฌาปนกิจให้เขาเลย ในวันนั้นเลย วันเดียวลาออกค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทำวันเสาร์ก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ สิ่งที่น้องอยากมาบอกภพภูมินะคะ ถ้านะคะ ถ้าคนที่รู้สึกว่าวิบากกรรมคุณมีเยอะๆ คุณก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ บางคนบอกว่าฉันยังไม่เคยทำแท้ง ก็ลองทำดู เผื่อคุณมีผูกพันกับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเด็กตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนมา แล้วก็ซื้อแล้วก็เอ่ยชื่อกับเขา ถ้ามีบุญสัมพันธ์กับแบบนี้แบบนี้ ตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนเคยทำร้ายเด็กแบบนี้แบบนี้นะคะ ก็เอ่ยไป แล้วก็ทำฌาปนกิจให้เขาซะ เพราะว่าถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แสดงว่าคุณมีบุญสัมพันธ์กับคลิปนี้ น้องเขาต้องการสื่อสารกับคุณ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่น้องเขาอยากจะบอก ทุกคน ห้าดาบนะคะ ห้าดาบความมุ่งมั่น ความอาฆาตแค้นถามว่านะคะ ที่ผ่านมาเขาอาฆาตแค้นคุณไหม เขาก็อาฆาตแค้นที่คุณเจออุปสรรคปัญหาที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหากลืนไม่ได้คายไม่ออก หรือว่าคุณต่อสู้อยู่คนเดียว เหมือนจะดีก็ไม่ดี นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณเจอนั่นแหละค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะน้องเขานะคะ มีความอาฆาตแรงนั่นเองนะคะ แม้ว่าคุณจะทำให้แล้ว แต่คุณอาจจะนะคะ ทำไม่ถูกวิธี เดี๋ยวแม่หมอจะโพสต์ในชุมชนให้นะคะ ที่เป็นรูปให้นะนะคะ แล้วจะได้เอาไปทำในวันเสาร์นั่นเองค่ะนะคะ คุณจะได้เตรียมอะไรพร้อมๆ แล้วก็ฌาปนกิจเขาไปเลยนะคะ มันจะได้สิ้นสุดซึ่งกันและกัน แต่ต้องทำในโบสถ์ร้อยปีเท่านั้น หาโบสถ์ร้อยปีให้เจอนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ แล้วน้องเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ โอ้โห ห้าห้านะคะ ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องลังเลนะคะ ไม่ห้า คุณดูดิคะ คุณดูไพ่ออกมาดิคะ คุณดูไพ่ออกมา มีแต่ความอาฆาตแค้นนะคะ บางคนนะคะ ไปมาแล้ว ไปทำมา ไปทำมาแล้ว นะคะ แต่ว่าคุณอาจคุณเห็นมือที่สามไหม บางคนอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่คนที่เป็นคนทำโดยตรง แต่คุณมีส่วนร่วม เห็นมือที่สามไหมคะ มีส่วนร่วมในการกระทำครั้งนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้ ให้คุณรู้เลยว่าคุณก็มีจิตผูกพันกับน้องเขา เพราะฉะนั้นเหล่าภพภูมิเขามาบอกคุณ นะคะ ชีวิตคุณปัญหาเรื่องการงานการเงินที่มันมีอุปสรรคแบบเนี้ย เพราะความอาฆาตแรงจากเหล่าภพภูมิที่มีจิตดวงใจที่บริสุทธิ์ จิตดวงจิตที่บริสุทธิ์ที่คุณทำร้ายเขานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่น้องเขาบอกให้รีบทำ ถ้าคุณไม่รีบทำชีวิตของคุณก็จะเจอจะแบบนี้แหละค่ะนะคะ ก็จะเจอแบบนี้แหละนะคะ ไม่ว่าคุณระลึกได้ก็ดี ละลึกก็ไม่ได้ก็ดี นั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ ทำเลยค่ะนะคะ เสียค่าใช้จ่ายไม่ถึง ห้าร้อยบาทนะคะ ซื้อตุ๊กตาผู้ชายผู้หญิง แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราโพสต์ในชุมชนให้นะคะ รีบไปทำในวันเสาร์นี้นั่นเองค่ะ เพราะวันเสาร์นี้เป็นวันที่ดีนั่นเอง เราดูฤกษ์ให้แล้วนะคะ ก็คือวันเสาร์นี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ แปดเหรียญแล้วจากที่คุณเจอปัญหา เจอปัญหา นะคะ อย่าลืมบริจาคเงิน อย่าลืมบริจาคเงินใส่ถุง ใส่ซองแดงหรืออะไรที่คุณบริจาคทำสังฆทานนั่นแหละค่ะนะคะ ไปหยอดเหรียญ หยอดเหรียญก็ได้นะคะ ให้พบแสงสว่างค่าน้ำค่าไฟ ทำไมถึงหยอดเหรียญค่าน้ำค่าไฟ เพราะเป็นหนทางชี้ชี้แสงสว่างให้น้องเขาเดินไปนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือการบริจาคเหรียญนะคะ แปดเหรียญก็ได้ค่ะนะคะ แปดเหรียญก็ได้นะคะ แปดเหรียญคือความสุขนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่น้องเขาอยากจะบอกคุณอีก ทุกคน เราบอกแล้วว่าพลังงานเด็กแรงมาก แรงมาก แป๊บนึงนะคะทุกคน นึงนะคะทุกคนเดี๋ยวละอืมนะคะอ่ะนะคะ เดอะฟูล แล้วนะคะ เขาจะได้รับเป็นอิสระ สิ่งที่คุณเจอหนักหนาปัญหาที่ถาโถมคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมันจะกลายจากหนักจะกลายเป็นเบา และเขาก็จะได้ไปผุดไปเกิดนะคะ เขาจะได้ไปผุดไปเกิดค่ะ คุณทำแบบนี้ให้เขา แล้วนำแสงสว่างให้เขา อย่าลืมเวลาบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าน้ำค่าไฟเลยค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าอะค่ะ เครื่องนุ่งห่มอะไร ให้เขามีการเดินทาง บริจาคร่มให้เขาด้วย บริจาครองเท้านะคะ อย่าลืมในสังฆทานนั้นน่ะ มีร่ม มีรองเท้าให้เขาด้วย มีเสื้อผ้านะคะ ของกินของใช้ให้ครบ เราจะบอกอยู่รายละเอียด เดี๋ยวเราขอนะคะ เราขอ เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะคะ เราคิดว่า เอ้ย เดือนเมษาค่อยทำ แต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องให้เราทำในวันพระนี้ นั่นเองในเช้าวันนี้แหละค่ะทุกคน นะคะ นี่คือสิ่งที่เมื่อนะคะ คุณได้ทำแล้วนะคะ น้องเขาก็จะได้ถูกปลดปล่อยเห็นไหมคะ น้องเขาจะไปอยู่ในภพภูมิ และไปเกิดกับบุคคลที่ เขาสมควรจะได้เกิดนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ สิ่งที่น้องอยากจะบอกนะคะ น้องอยากจะบอกอะไรอีกคะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โลกใบใหม่ โอ้ ทุกคน โอ้ my god ทุกคน ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่อย่างมงายนะคะ ทุกคน แต่อย่างมงาย ทุกคนหูเราอื้อ โลกใบใหม่ แล้วน้องเขาจะไปเกิดในโลกใบใหม่ ในสิ่งใหม่ๆที่เขาต้องการ คุณดูดิ เด็กน้อยแล้วก็โลกใบใหม่ทุกคน กับผู้หญิงที่เป็นแม่ที่เขาต้องการอยากไปเกิดนั่นเอง คุณอย่าผูกมัดเขาที่ทุกวันเนี้ยนะคะ คุณทำอะไรคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะมันมีภาระผูกพัน เมื่อคุณได้ทำตรงนี้ ฌาปนกิจเขาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตคุณจะมีแต่ความสุข แต่นี่เขาจะได้ไปเกิดบนโลกใบใหม่ที่เขาปรารถนา เขารอมานานแล้ว สิ่งที่เขาอยากจะมาบอกคุณดูดิคะ เขาขี่ม้ามาบอกคุณเลยอะนะคะ ใส่แมสมาด้วยเนี่ย ขี่ม้าใส่แมสมาบอกคุณเลยเนี่ยนะคะ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอก และเขาอยากบอกอะไรคุณอีกคะ เมื่อเขาได้ไปแล้ว เขาจะได้ไปจริงไหมคะ ให้น้องมาบอกเลยค่ะนะคะ ให้น้องมาบอกเลยค่ะ โลกใบใหม่เขาจะได้ไปผุดไปเกิดในโลกใบใหม่ของเขานั่นเองนะคะ คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ของเขาเนี่ยค่ะ โอ้โห ทุกคน ไพ่แบบ เราเปิดไม่เคยแบบ นี่แหละเขาเรียกว่าพลังงานของเด็กภพภูมิอ่ะ มันแรงมาก ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ นี่เราเพิ่งเคยเจอครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เปิดไปตกใจไป เปิดไปตกใจไป หูอื้อไป ขนลุกไป นี่คือ The Lover ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุข คุณจะไม่เจออุปสรรคแบบนี้ คุณจะไม่ต่อสู้คนเดียวแบบนี้ คุณจะไม่มีทะเลาะ คุณจะไม่มีการทะเลาะ เอ่อ เขาเรียกว่าเบาะแว้ง ทะเลาะเบาะแว้ง หรืออุปสรรคนะคะ ความรักที่คุณโหยหาความรักหรืออะไรก็ตาม ที่คุณเจอ เจอแบบนี่แหละผลกระทำนะคะ เขาเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์ มันแรงมากจากนี้ The Lover อยู่ดีๆขึ้น The Lover คุณเห็นไหมล่ะ มันปาฏิหาริย์ไหมล่ะ นะคะ อยู่ดีๆ มันขึ้น The Lover ได้ไง ทั้งที่มันห้าดาบ ห้า ไม้เท้านะคะ นี่คือ The Lover แล้วคุณจะได้รับความสุขครั้งใหม่ และน้องเขาก็กำลังจะไปสู่ในภพภูมิของเขา คุณเห็นไหมคะ ไป ไปอยู่ในท้องของคุณพ่อคุณแม่ที่พร้อมที่จะรับเขาเป็นลูก โดยไม่ทำเขาอีกนะคะ ไปรับดวงวิญญาณของเขา เห็นไหมคะ หนทางแห่งดวงวิญญาณของเขา The Lover นั่นเอง แล้วยังไงต่อคะนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะมาบอกคุณค่ะนะคะ รีบทำค่ะนะคะ ภายในเดือนนี้ใช่ไหมคะนะคะ ให้ทำภายในเดือนนี้ใช่ไหมคะ ทุกคน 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 ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และอย่างงมงายนะคะทุกคน ทุกคนดูดิ ดูนี่ ความรัก The Lover แล้วคุณจะมีความสุข คุณเห็นไหม The Lover แล้ว Six of Cup Six of Cup หมายถึงความสุข ของคุณจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณอ่อม คุณยม คุณทุกข์มีปัญหาร้อยพันแปดที่คุณเจอมา หาทางออกไม่เจอ แล้วคุณจะได้รับความสุข คุณเห็นไหม นี่คือคุณแม่กับคุณลูกกลายเป็นมีความสุขนะคะ ต่างคนต่างมีความสุข คุณพ่อเหมือนกัน คุณดูดิ นะคะ โอ้ทุกคน ใจเราเต้นตุบๆ ถ้าใครอยู่ตรงนี้นะ นะคะ นี่คือ Six of Cup คุณจะมีความสุขครั้งใหม่ แล้วน้องเขาก็บอกว่าเขาจะได้รับเต็มที่ในครั้งนี้ เขาฝากมาขอบคุณ สิ่งที่เขาจะอยากจะบอกคุณได้ เขาคือฝากมาบอกคุณขอบคุณคุณ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกนะคะ ภายในเดือนนี้ค่ะ ภายในเดือนนี้นะคะ ทุกคนนะคะ แต่ถ้าใครทำไม่ทัน ปัจจัยไม่ทันล่ะ ได้ไหมนะคะ แม่หมอขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ต่อค่ะ Hierophant ให้คุณสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ให้เขาด้วย Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้เขามานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า ถ้าคุณทำไม่ได้ให้คุณสวดมนต์ หนักจะกลายเป็นเบา แต่ถามว่าเขายังอยู่กับคุณไหม เขาก็ยังอยู่ ถ้าคุณยังไม่ทำให้เขานะคะ แต่ให้คุณภาวนาสวดมนต์ให้เขาแล้วกัน ถ้าคุณทำไม่ได้ แต่ถามว่าเขายังอยู่กับคุณไหม เขายังอยู่นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณฌาปนกิจเขา เขาก็จะไปในสิ่งที่เขาปรารถนา เวลาฌาปนกิจเขาก็เหมือนเราฌาปนกิจนี้แหละค่ะนะคะ แต่ว่าต้องมีพระสงฆ์หนึ่งรูปนะคะ ทำฌาปนกิจให้กิจให้น้องนะคะ น้องที่แบบว่าเป็นตุ๊กตาตัวแทนตุ๊กตานั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ อย่าลืมฌาปนกิจให้เขาด้วย เนี่ยค่ะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอก เขาบอกว่าทำ นะคะ แต่เขาเชื่อว่าคุณต้องทำแน่นอนนะคะ เพราะขึ้น The Hierophant ขนาดนี้นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่านะคะ ต้องมีพระนะคะ หนึ่งรูปพระที่เป็นคนนี้แหละค่ะ หนึ่งรูปนำสวดด้วยนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน อันนี้มันปาฏิหาริย์ มันปาฏิหาริย์ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีกนะ ทุกคน The Hermit นะคะ นี่คือพลังที่เขาจะได้รับถ้าคุณสวดมนต์อุทิศบุญกุศลให้เขา สมมุติว่านะคะ คุณไม่มีปัจจัยนะคะ จะทำนะคะ คุณไม่มีปัจจัยจะทำใช่ไหมนะคะ ก็คุณให้คุณสวดมนต์ระลึกถึงแล้วส่งบุญนั้นไปให้เขา เขาก็จะได้รับบุญ ทุกคนดูดิ เราพูดไปก่อนโดยที่เราไม่รู้ว่าไพ่ The Hermit ออกมาแล้วเขาบอกว่าแล้วเขาก็จะได้รับบุญจากคุณนะคะ บุญกุศลนั้นเขาจะได้รับเต็มๆ ให้คุณส่งบุญนั้นให้เขา นั่นเองนะคะ ส่งบ่อยๆ ทุกวันพระ ยิ่งวันนี้เป็นวันพระส่งให้เขา เขาก็ยิ่งจะได้รับเยอะ นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เสื้อผ้าอาภรณ์ซื้อให้เขานะคะ อย่าลืมซื้อรองเท้าให้เขาด้วยนะคะ เพราะการเดินทาง เวลาเขาเดินทางเขาจะต้องมีรองเท้านะคะ แล้วอะไรต่อคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ เขาจะได้รับบุญเต็มเปี่ยมนะคะ สวดมนต์ให้เขานะคะ ในวันนี้แหละนะคะ ตอนกลางค่ำกลางคืนหรือช่วงไหนสวดได้ตลอดเวลา แล้วเขาจะได้รับความสุขอย่างเต็มเปี่ยม กรวดน้ำให้เขา เราจะบอกเสมอว่าให้เวลากรวดน้ำต้องกรวดน้ำเสมอ แม้ถ้าสมมุติว่าคุณลืมตอนเช้าคุณกรวดตอนเย็นก็ได้นั่นเองนะคะ นะคะ กรวดตอนไหนไม่ว่าขอให้กวาดถึงเขานะคะ แล้วชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณก็จะได้รับบุญกุศลนั้นด้วย บุญกุศลที่คุณเจอหนักทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะ จากนั้นจะกลายเป็นเบาทันที นั่นเองนะคะ และนี่คือนะ Knight of Cup เก้าถ้วยชีวิตของคุณก็จะมีความสุข เขาก็จะได้รับบุญจากคุณที่แผ่ให้เขาอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ และนะคะ และนะคะ เขาสมมติว่าคุณส่งฌาปนกิจเขาแล้ว เขาจะได้รับอะไรคะ เมื่อคุณฌาปนกิจเขาแล้วนะคะ เขาจะได้รับอะไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือเมื่อคุณฌาปนกิจเขาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เราถามฌาปนกิจนะคะ เขาก็จะได้รับบุญกุศลอย่างเหลือล้น และอะไรคะนะคะ โอสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาคือการเงินนะคะ คุณจะรวย คุณจะถูก เอ่อ คุณจะรวยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับนะคะ ได้รับก็คือทั้งด้านการเงินความสุขการเงินของเขาก็จะได้รับ นี่คือน้องเขานะคะ จะได้นำเงินนี้ไปเดินทางไปสู่ในจุดมุ่งหมายที่เขาไปนั่นเองนะคะ ทุกคนและคุณก็จะได้รับเหมือนกัน คุณจะมีความสุขมากขึ้น ยิ่งคุณทำอาหารนะคะ ถวายเพลให้เขา คุณทำเองโดยไม่ต้องซื้อนะ คุณจะได้รับกลับมา เขาจะให้เขาให้คุณแน่นะคะ ยิ่งคุณทำอาหารเองแบบนี้ ทำอะไรเองที่จะส่งเขาเป็นวาระสุดท้าย คุณยิ่งจะได้กลับมามากยิ่งกว่าที่คุณให้เขาต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ใช่ เขาบอกว่าใช่ สิ่งที่แม่หมอสื่อมาตรง นะคะ เขาบอกว่าตรงใช่เลยนะคะ นี่คือไม้เท้ากายสิทธิ์นะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ โอกาสใหม่ๆ ชีวิตของคุณใหม่ คุณ คุณฌาปนกิจเขาแบบไหน คุณจะได้เยอะมากกว่านั้น นั่นเอง คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าที่เป็นญาตินะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกนะคะ สิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่เขาจะได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่เขาจะได้มาบอกคุณนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้นั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ มีบางนะคะ น้องบางคน น้องบางคนรู้สึกว่านะคะ กลัว น้องบางคนนะคะ รู้สึกว่ากลัวว่าเขาจะอยู่ในที่เดิมๆ เขาจะไม่ได้หลุดพ้น มีน้องบางคนออกมาสื่อนะคะ ว่านะคะ The Devil ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้รับนะคะ เขากลัวว่าคุณแม่คุณพ่อบางคนอาจจะไม่ได้ทำให้เขาสมมุติว่า คุณได้มาดูคลิปนี้ คุณอาจจะไม่เคยทำอะไรมีจิตผูกพันกับน้องเขา ขอให้คุณซื้อ อ่า ถ้าคุณคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณตกอับใช่ไหมคะ โดยคุณไม่เคยมีลูกมีอะไรก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชีวิตตกอับ ให้คุณซื้อตุ๊กตาผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็เอ่ยชื่อตั้งชื่อให้เลย แล้วเป็นดวงวิญญาณเด็กน้อยที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะคะ ให้ดวงวิญญาณนะคะ เด็กน้อยที่เป็นผู้ชายที่ไม่มีพ่อมีแม่ เด็กน้อยที่เป็นผู้หญิงที่ไม่มีพ่อมีแม่นะคะ มารับบุญกุศลนี้ที่ข้าพเจ้านายนางสาวอะไรส่งถึงให้มารับตั้งตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ แล้วพอฌาปนกิจให้สู่หนูไปสู่ในภพภูมิที่ดีที่หนูอยากจะไปแบบนี้ค่ะ สมมุติว่านะคะ น้องเขาจะได้สบายใจนะคะ เผื่อน้องเผื่อว่าคุณที่เข้ามาเจอนะคะ ที่มีจิตใจเมตตานะคะ กับเด็กที่แบบว่าเอ่อพ่อแม่เขาสื่อไม่ถึง นั่นเองเขาสื่อไม่ถึงพ่อแม่เขานะคะ บางคน เขามีพ่อแม่เขารู้แหละว่าเขามีพ่อแม่ แต่เขาไม่สามารถมีพลังงานสื่อถึงพ่อแม่เขาได้ ถ้าคุณเข้ามาดูในคลิปนี้ แล้วคุณได้เจอคลิปนี้นะคะ แม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนเคยทำ อะไรกับเด็ก เหล่าภพภูมิพวกนี้ ก็ขอให้คุณรู้ว่าคุณทำให้เขาเลยค่ะ แล้วคุณจะได้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณ โอ้ยทำไมฉันอยากจะร้องไห้ นะคะ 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 แล้วไงต่อคะ แล้วถ้าทำให้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือเมื่อคุณทำให้แล้ว น้องไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ดูดิ มีเด็กหลายๆคนเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมเราไม่รู้เหมือนกันเราก็พูดออกมาหนูไม่ต้องเอ่อเด็กก็ต้องกังวลนะคะนะคะนี่คือสื่อเราทุกคนเราไม่มี sixth sense นะเดี๋ยวต้องขอพูดก่อนเราไม่มี sixth sense เราไม่มีอะไรเราอ่านไปตามไพ่นะคะทุกคนนะคะเชื่อได้แต่อย่างงมงายนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคนค่ะแล้วนี่คืออะไรคะนะคะนี่คือดวงจิตนะคะหลายๆดวงมาบอกคุณนะคะเขาจะได้ไปผุดไปเกิดสักทีนะคะทำเลยค่ะนะคะจิตดวงที่ไม่มีพ่อแม่เขามาไม่เจอหรือพ่อแม่เขาไม่สามารถสื่อกับพ่อแม่เขาได้นะคะเมื่อคุณได้เจอนะคะเราเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีบุญนะคะมีสายสัมพันธ์ช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วให้ลงมือทำเลยค่ะช่วยเหลือเด็กเหล่าภพภูมิที่นะคะเขาไม่สามารถสื่อกับพ่อแม่เขาได้เพราะว่าพ่อแม่บางคนเขาอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือเขาไม่สามารถส่งแรงนี้ไปถึงพ่อแม่เขาได้คุณก็ถ้าคุณได้มาดูคลิปนี้คุณก็ส่งไปให้เขาทำเลยค่ะนะคะตั้งชื่อว่าเป็นเด็กนะคะที่นะคะไม่มีอ่าที่โดนทำตึ๊ดๆนะคะไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องเป็นตุ๊กตาผู้ชายผู้ผู้ชายกับผู้หญิงนะคะนะคะถึงจะถึงน้องเขานะคะมีแค่สองตัวนะคะเพศชายและเพศหญิงเท่านั้นนะคะในการฌาปนกิจนะคะต่อค่ะแล้วน้องเขาก็จะได้ไปสู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นนั่นเองทุกคนเลยนะคะยินดีด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเขาบอกว่าเขาฝากมาขอบคุณคุณและที่สำคัญนะคะนี่คือสิ่งที่นะคะเทวดาเราบอกเลยว่าเทวดา King of นะคะ King of Wands นะคะเทวดาที่ส่งให้เขามาบอกผู้คนนะคะขอให้ทุกคนได้รับคลิปนี้นะคะ King ถือไม้เท้าก็คือนะคะเทวดาที่คุมเหล่าดวงวิญญาณน้องๆทั้งหลายนี้แหละค่ะบอกว่าสิ่งที่น้องมาสื่อให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยเป็นเรื่องจริงนั่นเองนะคะนะคะเชื่อได้แต่อย่างงมงายนะคะทุกคนนะคะและนี่คือสิ่งที่น้องๆเขามาสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะทุกคนค่ะแม่หมอไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนทำงานแบบมีความสุขนะคะบ๊ายบาย